คิดบ่ออกไหมครับท่านผู้ชมบัดนี้ผมก็เลย มองขึ้นก็เลยฝันนะครับ ฝันว่าผมได้มาตรงจุดนี้แหละ ว่าสิมาไหว้เพิ่นนี่แหละ ที่นี่ผมมาฮอดตรงนี้ บริเวณนี้นี่ แปลนหมดเลยครับท่านผู้ชมบ่มีสิ่งปลูกสร้างอหย่างเลยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ผมมาเห็นผู้เฒ่ากลุ่มหนึ่งนั่งอยู่นี่แหละ นั่งอยู่นี่กลุ่มหนึ่งแล้วก็ ในกลุ่มของผู้เฒ่านะมีเด็กน้อยอยู่ผู้หนึ่ง นะครับ แต่ว่าผมก็พยายามย่างเข้ามาเนาะเพิ่นก็ย่างเอ้ยเพิ่นก็นั่งอ้อมกันอยู่น่ะ ผมก็แนมเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันเพิ่นมีกระบุงอันหนึ่ง นะครับกำลังว่าจะย่างหันกลับ เพิ่นเลยเว้าตามหลังมาว่า ได้เงิน680 บาท บ่ทันพอได้ลูก
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดินทางมาถึงพอดี นะครับ
โอ้ย
อ่ะรายนามตัวหน่อยครับ
กะอำพล Channel นะครับพอดีงวดที่ผ่านมาผมกะ มาขอโชคอยู่ศาลตาเซตาจันยายมีแหละครับแล้วเพิ่นให้โชคผมไป721เนาะเลขธูปกับเขานะครับ 059นะครับได้มาตรงๆเต็มๆเลย
ครับ อืมครับ
มองว่าเนาะผมเบิ่งคลิปของคนสุรินทร์ทีวีผมเสียใจไหมครับท่านผู้ชมบ่คิดว่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์จังซี่จะมีเหตุการณ์จังซี่มีคนบุกมาทำลายนะครับทุบสิ่งของ พังหมดเลย นะครับ ที่นี่ผมก็ ใจคอบ่ดีนะครับมื้อนี้ก็อยากมาเบิ่งสภาพในปัจจุบันว่า ศาลตาเซตาจันยายมีเนี่ย เป็นหยังค่อยมีคนใจร้ายมาเฮ็ดได้ถึงขนาดนี้นะครับ
ครับ
นี่แหละครับพอดีผมมาฮอดแล้วครับ โอ้ จักสิวางใดนะครับท่านผู้ชมเนาะบ่คิดว่าเหตุการณ์จังซี่จะเกิดขึ้นเนาะ
หดหด หดหูใจนะเนาะ
แม่น
ครับ
มันหดหูไหมครับ มันหดหูแล้วก็ ผู้ที่เพิ่นมากราบไหว้ต่อไปเพิ่นเฮ็ดจังใดก็สิได้มาไหว้จุดนี้เทื่อนึง นะครับ เรื่องที่ว่าผู้ที่เพิ่นดูแลศาลตรงนี้น่ะเพิ่นจะสร้างขึ้นใหม่ว่าแบบใดก็ ต้องคอยติดตามเบิ่งต่อไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มื้อนี้ บ่ได้มามือเปล่าเลยครับท่านผู้ชมมื้อนี้ผมฝันนำเด้ก็สิได้มาด่วนๆนี่
ครับ
นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่พาไปเบิ่งตรงจุดนี้ก่อนเนาะ
ฝันมาจากไหนครับ ครับ
นะครับ
เห็นว่า
งวดที่แล้วผมมาข
คุณพี่อำพลนี่มาทายแบบใดครับให้โชคคนแบบใด
อครั้งแรกงวดที่ผ่านมาที่หวยรัฐบาลเข่า2772นะครับ
ครับ
แล้วก็ผมเน้นโฟกัสมาตรงจุดนี้เลย เพราะว่าโดนๆเป็น2 ปีแล้วมั้งผมบ่ได้มาขอตั้งแต่ผมเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่ๆนะครับ
อืม
แล้วเพิ่นก็ให้ทั้งเสากิโล เลขธูปเซียมซี่ นะครับ มาตรงๆเต็มๆเลยนะครับ ผมก็ รู้สึกขนหัวลุกคือกันเด้ว่ามาขอเพิ่นเหมือนว่าเพิ่นอยากให้ผมมาขอหรือมั้งคิดจังใดบ่คืออยากมาไหมครับท่านผู้ชม
ครับ
ในใจนี่คืออยากมาขอ นะครับ มื้อนี้
เคยมาขอเพิ่นจักเทื่อครับ เคยมาขออยู่นี่
ผมเคยมาขออยู่2 ครั้ง
สองครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะที่งวดที่ผ่านมาที่หวยรัฐบาลเข่า2772นะครับกับ09ได้หมดเลย
มาขอสองครั้งเขาทั้งสองครั้ง
เข่าทั้ง2 ครั้ง
ถูกทั้งสองครั้ง
ครับ เขาหวยรัฐบาลนะครับ
อืม
ท่านผู้ชมคือช่องอำพล Channel รวมทั้งพี่ออนซ่อนทินอีสานไอ้พองๆเนาะ
ครับผม
นะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ทีมงานบ่ว่าที่เป็นช่อง YouTube นะครับเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันนี่ถ่ายคลิปออกมาเบิ่งนี่ ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับบ่แม่นว่าต้องมาเสียไปหมดทุกโตเลยครับท่านผู้ชมนะครับเราเป็นสะพานบุญในกันเนาะ
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ช่องอำพล เดินทางมามื้อนี้ก็คือมันคืนฝัน
ฝันว่าจังไดครับ
ผมฝันนะครับหลังจากที่ผมเบิ่งคลิปของ พี่คนสุรินทร์ทีวีเนาะเพิ่นถ่ายคลิปออกไปผมก็ ใจคอบ่ดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับใจคอบ่ดีเลยว่า ทั้งคิดยากนะว่าต่อไป สิมาขอโชคจังใดเนาะศาลเพิ่นทุบไปจังซี่ สิเฮ็ดจังใดต่อไปแล้วก็เฮาสิสร้างศาลขึ้นมาจังใดเฮ็ดแบบใดต่อไปคิดบ่ออกไหมครับท่านผู้ชมบัดนี้ผมก็เลย บางคืนก็เลยฝันนะครับ ฝันว่าผมได้มาตรงจุดนี้ล่ะ ว่าสิมาไหว้เพิ่นนี่ล่ะ ที่นี่ผมมาฮอดตรงนี้ บริเวณนี้นี่ แปลนหมดเลยครับท่านผู้ชมบ่มีสิ่งปลูกสร้างอีหยังเลยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ผมมาเห็นผู้เฒ่ากลุ่มหนึ่งนั่งอยู่นี่ล่ะ นั่งอยู่นี่กลุ่มหนึ่งแล้วก็ ในกลุ่มของผู้เฒ่าน่ะมีเด็กน้อยอยู่ผู้หนึ่ง นะครับแต่ว่าผมก็พยายามย่างเข้ามาเนาะเพิ่นก็ย่างเพิ่นกำลังนับเงินกันอยู่ ผมก็ถามว่าเฮ็ดอีหยังผมก็พยายามถามเพิ่นนะครับ แต่ว่าบ่มีคนเว้ากับผมจักคนเลย แต่ว่าในจำนวนผู้เฒ่าทั้งหมดน่ะ มีผู้เฒ่าอยู่3 คน ใส่ชุดขาวแต่ก็บ่เชิงว่าขาวนะครับออกเป็นเทาๆนะครับเพิ่นก็นับเงิน แต่ว่าผมพยายามเพ่งไปที่หน้าของเพิ่นเลยครับหน้าผู้เฒ่าที่ใส่ชุดเทา ทั้ง3 คนเลย แยกบ่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะครับ แยกบ่ออกแนมเกือบบ่เห็นนะไปแต่ว่ารูปร่างของเพิ่นที่เป็นเสื้อชุดขาวที่นั่งอยู่3 คนน่ะ เห็นชัดเจน เพิ่นก็บ่เว้ากับผมเลย
ครับ
ที่นี่ผมก็เลยว่าบ่เป็นหยังเพิ่นบ่เว้านำผมก็เลย กำลังว่าจะย่างหันกลับ เพิ่นเลยเว้าตามหลังมาว่า ได้เงิน680 บาท บ่ทันพอได้ลูก
ได้เงิน680 บาท
แม่น
บ่ทันพอเด้อลูก
บ่ทันพอ
ครับ
ผมได้เงินแค่นั้นนะหลังจากนั้นผมก็ย่างออกมาแล้วก็ผมก็ตื่นขึ้นมาเลย นะครับมื้อนี้ก็เลยอยากมาเบิ่งว่าในฝันเป็นแบบใด นะครับตอนนี้ก็ ดีใจอยู่ครับน้ำใจของบ่ว่าจะเป็นผู้ที่ดูแลจุดนี้นะครับเพิ่นก็ได้มาเก็บนะครับซากปรักหักพังต่างๆนะครับ ที่มีคนมาทุบเนาะ
ครับ
นะครับก็บ่ฮู้จะเว้าจังใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เสียใจอยู่ลึกๆข้างในส่วนจะสร้างขึ้นมาได้แต่ละจุดละหม่องใส่เงินทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมบ่ได้มาฟรีเลยครับเฮาสิเฮ็ดจังใดต่อไป
เพิ่นบอกว่าจั่งใดครับเหลือเงินเท่าไหร่ครับ
คิดว่าที่ในความฝันนะครับ เป็นผู้เฒ่าชุดขาวแต่ว่า
เหมือนว่าเพิ่นกำลังร่วมเงินจะสร้างศาลนี่แหละ
เห็นหน้าบ่ชัดเจน
เพิ่นอยากจะบอก บ่ชัดเจนผมเบิ่งแล้วเบิ่งจังพยายามจ้องไปที่หน้าเพิ่นทั้งสามคนมองบ่เห็นมันเป็นเหมือนดำๆลางๆเหมือนเพิ่นบ่อยากให้เห็นหน้าแต่ว่าทุกคนแม่นทุกคนนั่งอยู่หั่นเนี่ย
ครับเป็นผู้เฒ่าเนี่ยเนาะ ใส่ชุดขาว
มีใส่ชุดขาวสามคน แต่ทุกคนนั่งอยู่หั่นบ่บอกกับผมจักคนเลย
บ่เว้า
เพิ่นตั้งหน้าตั้งตานั่งอ้อมกันแล้วก็นับเงิน
เพิ่นคือสิเครียดแฮงอะเนาะ
บ่ฮู้คือกันครับ
เนาะเพิ่นคือสิเครียดอะเนาะ
แต่ตอนที่กลับนี่เพิ่นบอกว่าเหลือเงินอยู่
เพิ่นว่าได้เงินมา680 บาท
โอ้ได้เงินมา
บ่ทันพอได้ลูกได้ยินแค่นั้นล่ะ
680บาท
อืม
นะครับ
เอา
อันนี้ก็
680เนาะพี่น้อง
ครับก็เว้าสู่กันฟัง
ก็เป็นความฝัน นะเป็นความฝันของ
นะครับ ผมรู้สึกว่าผมมาศาลตาเซตาจันยายมีเนี่ย ผมถืกชะตากับเล่าไหม
ครับ
มาบนบานศาลกล่าวหรือบอกกล่าวอหย่างเล่าเนี่ย ขอเลขก็ได้ดังใจ
ครับ
สมหวังเลย
ครับ
ขอเลขธูปก็ได้งวดที่ผ่านมา
ครับ
ขอเซียมซี่ก็ได้
มาสองงวดได้ทั้งสองงวด
อืม
ได้ทั้งสองงวด งวดบางหันได้ทั้งบอล่อเลยครับนะครับ ได้มาเต็มๆนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมมาเล่าสู่กันฟังครับ มีอย่างเฮาก็เว้าสู่กันฟังเนาะเพื่อเป็นแนวทาง
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
อ่ะความฝันเนาะ
นะครับก็มีซ้ำนี่แหละครับท่านผู้ชม
ความฝันของ
หก
อำพล Channel
อำพล Channel
อำพล Channel นะครับเนาะฝากช่องเด้อนะครับ
ครับ
FC ทุกท่านนะครับฝากเข้าไปกดติดตาม
680 เด้อพี่น้อง 680
นะครับ
นะครับทางช่องอำพล Channel ก็เป็นช่องที่หาแนวทางคือกันนะครับ
แม่นครับผม
หาแนวทางโชคลาภนะครับให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมกันนะครับอำพล Channel นะครับผมฝากเข้าไปกดติดตามนะครับให้กำลังใจเพื่อนน้ำแน่ครับ
แต่ว่างวดมังหันก้อน งวดมังหันก้อนที่เพิ่นบ่ท่านทุบศาลผมมาขอเลยต้นงวดเลย
ครับ
เหมือนไอ้ศาลตาเซตาจันยังมีเพิ่นอยากให้ผมเบิ่งฟังนี่ไหมงวดแรกเพิ่นให้ผมเบิ่งฟังนี่
อ๋อ ครับ
งวดแรกที่ผมมาขอที่เข่า2772น่ะ
ครับ
มองนี่พวงมาลัยจะบังหมดเลยมันเพิ่นบ่อยากให้เห็น
มาถ้าอยากให้เห็น
แล้วก็ผมมาขอต้นคลิปเลยของงวดนี่16 เมษายน6นี่พวงมาลัยแถวนี่เปิดออกหมดเลยเหมือนเพิ่นอยากให้เห็นฟังนี่นะครับ
1650
ครับ
ครับ
มาหาผมมาขอ
พี่น้องลองเอาไปลุ้นเบิ่งเนาะนะครับ
อันนี้ก็เอาไป
แม่น
มักชอบ
พิจารณาเบิ่ง
680เพื่อ
เล่าสู่กันฟัง
จะได้เฮ็ดได้สร้างนะครับสร้างศาลให้
แม่นครับ
มักชอบก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะ
นะครับตาเซตาจันได้มีนะครับขึ้นมาใหม่
บ่มักบ่ชอบ
นะครับ
บ่พลาด
อันนี้ก็เป็นความฝันของ อำพล Channel นะครับพี่น้องมักชอบก็จัดขัด
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็
กระพานได้นะครับเนาะ
ไปครับ
นะครับ เป็นตัวเลขโชคลาภ
มา ก็ได้ตัวเลข
มาแน่นะครับในงวดวันที่
สอง
16 มิถุนายน 2566 นะครับผม
หลายท่านที่เป็น
ฝันเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลย ก็ได้เดินทางมาหา
ฝันเราก็เดินทางมาเลย
ก็เดินทางมานี่เลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็งามไม่ได้เนาะ116กับ 50นี่
แม่
16กับ50
เหมือนว่าเหมือน
นะครับ 1650
ตากับยายเพิ่นเปิด พวงมาลัยออกตะกี้เพิ่นปิดไว้เด้
ครับ
พอผมมาของวดมังหันล่าสุดงวด16นี่ เหมือนเพิ่นเปิดพวงมาลัยออกไว้ ให้เบิ่งไหมช่วงนั้นเพิ่นจะพาดพวงมาลัยมาปิดหมดเด้
ครับ
เราเพิ่นจะเปิดตัวนี้ออกเลยครับ ครับ ที่ผมมาทางงวดแรกได้มาทั้ง2079
อืม
เต็มๆนะครับ
ครับ
นะครับเรา2772นะครับงวดนี้ผมมาของวดที่2นะครับแต่ว่าลงคลิปไปแล้วต้นงวด
ครับ
นะครับ
มื้อนี้
เพิ่นเปิดให้เบิ่งต้น
ได้
เอาแต่ความฝันไปก่อนเนาะ คลิปสองอาจจะมีจุดธูปกับจับปิงปองไหมครับ
ตัวนี้ แมน
แม่น
เดี๋ยวรอติดตามนะครับ EP 2นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอบคุณอะไรนะครับ ผมที่มานะครับเล่าแนวทางให้ฟังนะครับ
ได้ โชคดีนะครับ
ผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับท่านผู้ชม นะครับทุกๆช่องนี่ก็ทำเพื่อท่านผู้ชมนะครับอยากให้มีโชคลาภนะครับเพื่อไปปลดหนี้ปลดสินแต่ว่าก็ พิจารณาเบิ่งนะครับว่าเลขที่ขอนี่จะตรงใจบ่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอฝากไว้แค่นี้แหละครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับผม
โอเคนะครับ